สวัสดีค่ะโมโมมี่มี่แบกเป้เที่ยวค่ะ วันนี้เราก็มาทานเป็ดย่างค่ะ ที่บุรีรัมย์เป็ดย่างนะคะ เลยสนามกีฬามานิดหน่อยค่ะ
ร้านเป็ดย่างบุรีรัมย์เป็ดย่าง
บุรีรัมย์เป็ดย่าง อันนี้เป็นเป็ดย่างหนึ่งตัวนะคะ180 บาท ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เพิ่งมา นี่ลาบน่าจะ70 บาท ลาบเป็ดค่ะ อันนี้ต้มแซ่บเป็ด ทานกับข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว เราก็มาทานกันเลยค่ะ ทานต้มแซ่บกันค่ะว่าอร่อยไหม ร้อนๆอร่อย ใส่ใบกะเพราด้วย จ้าว่างเลยค่ะ ปูม้ามาแล้วค่ะ ส้มตำปูม้า120 บาท อุ้ยหอมปลาร้า <laughs> คนไม่กินปลาร้าสงสัยจะกินไม่ได้ ครบแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ชิมซะ มุมนี้มืดนิดนึง ชิม
แล้วกูยังไม่ได้
ชิมชิมชิม อร่อยปลาร้า <laughs> น้ำลายไหลเลยค่ะ อร่อยมาก มือเขากำลังทำกล้องให้นะคะ แบตหมด อร่อย อร่อยแซ่บเวอร์
แสดงว่า power bank นี่ไฟไม่พอ
น่าจะไฟไม่พอเพราะบรรจุมันหมดเกลี้ยงเลยไง ดูข้าวเหนียว ใส่กระติกมาเลย
อ่ะ
ได้ไหม เปิดให้ด้วยเปิดให้ด้วย
ใส่จิ้ม ไม่ได้เอารีโมทมา
ทำไม
ก็เปิดรีโมทเลย
ตั้งมุมได้เลย
ได้เห็นตัวปะ
เห็น เปิดเลยนะ แหมข้าวเหนียวติด
เฮ้ยมันย้อนแสง
มองไม่เห็นใช่ไหม โอเคนะเปิดรีโมทนะ
เอาเลย
ติดไหม
ไอ้นี่น้อยมาก
<laughs> ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณร้านเขานะคะ ไปดูกล้องอีกตัวหนึ่งก่อน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บุรีรัมย์
โอเคใช้ได้
วันนี้เป็นวันที่ 31เราก็มาทำงานที่บุรีรัมย์ครับ นี่ครับ มาที่
ค่ะ แค่นี้เรามาทานก่อนนะคะ
บุรีรัมย์ยำเป็ด
บุรีรัมย์เป็ดย่างค่ะ
กินแล้วครับ เดี๋ยวเอาที่เอาไป กิน ขายไม้เท่าไหร่นะ
3 5 3 100ค่ะ เอากี่ร้อยดีคะ
ตัวเป็ดนะ
<laughs>
100 เนื้อเป็ดจะกระห่อเลยเมื่อกี้นี่
นี่อยู่ได้2 วันค่ะไม่แช่ไม่เสียค่ะถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่ได้ทานเอาเข้าตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะส่วนจะทานก็อบเอาได้ค่ะลูกค้าไม่เสียนะคะ
อ๋อ
ก็มี100 บาทจ้า
<laughs> ควันสุดยอดเลย
ไอ้นี่ไส้
ไป
ลมหนาวมาแล้ว
ลมหนาวมาแล้ว
ไม่แบ่งให้เฮียได้นะมันไม่ตัก
โอเคได้ อันนี้ไส้เป็ด คอหมู อันนี้บรรยากาศนอกร้านนะคะ